สบายดีและสวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนมาเดินดูตลาดที่นครปฐมนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่ตลาดนครปฐม วันนี้จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับ
ต้อง
6 โมงแลงนะครับทุกคน อากาศร้อนมากเลยนะครับ นานๆทีจะได้มาถ่ายคลิปกันนะครับทุกคน ใครที่เห็นคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามคอมเมนต์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ โอ้โห เมืองไทยนะครับทุกคน สวยงามจริงๆครับเมืองไทยนะครับทุกคน
ทำเจ็บเร็วมาก
นานๆทีจะได้มาถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับทุกคน ใครที่เห็นคลิปนี้คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับทุกคน บรรยากาศที่นครปฐมนะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เป็นตลาดที่ใหญ่มากเลยนะครับทุกคน ถนนคนเดินนะครับ ผู้คนเยอะแยะมากเลยนะครับ มาเดินซื้อของกันนะครับทุกคน เป็นตลาดที่ใหญ่มากเลยนะครับ ถนนคนเดินเปิดทุกๆวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์นะครับทุกคน ใครที่อยู่นครปฐมมาเดินเที่ยวได้นะครับ สุดยอดจริงๆครับทุกคน ใครที่เห็นคลิปนี้คอมเมนต์ด้วยนะครับ เกี่ยวกับนครปฐม
จะนั่งคนละมุมจะนั่งที่
ถนนคนเดิน คนเดินเต็มไปหมดเลยนะครับทุกคน สมชื่อจริงๆ ถนนคนเดิน เป็นตลาดที่ขายเสื้อผ้าขายของกินทุกอย่างนะครับ ถ้าเปรียบเทียบถ้าใส่กรุงเทพแล้ว เป็นตลาดที่ใหญ่มากเลยถนนคนเดิน ใครที่เห็นคลิปนี้คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับทุกคน ถนนคนเดินนะครับ ใครที่อยากมานครปฐมมาได้นะครับทุกคน มาที่ถนนคนเดินเลยครับ เป็นตลาดที่ใหญ่มากเลย เสื้อผ้าของใช้เยอะแยะมากเลยนะครับ สินค้า ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน วันนี้มีโอกาสมาถ่ายคลิปนะครับ ที่นครปฐมนะครับทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับทุกคน ความสวยงามที่เมืองนครปฐม ถนนคนเดินนะครับ สมชื่อจริงๆ สมชื่อที่ว่าถนนคนเดินนะครับ ถนนคนเดินมีแต่คนเดินเต็มไปหมดนะครับ สมชื่อจริงๆนะครับ ต่างจังหวัดก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ความสวยงามของเมืองนครปฐมนะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ตอนนี้จะทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ใครที่อยู่นครปฐมจะรู้ดีนะครับ ว่าที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวขายสินค้านะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามคอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคน เป็นบรรยากาศ 6 โมงเย็นนะครับ อากาศร้อนมากเลยนะครับทุกคน คนเยอะมากเลยนะครับ ถนนคนเดิน คนเดินเต็มไปหมดเลยนะครับ สุดยอดจริงๆครับทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามคอมเมนต์ด้วยนะครับ จะทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีโอกาสจะไปถ่ายคลิปที่กรุงเทพนะครับทุกคน อยากจะไปถ่ายคลิปที่วัดอรุณนะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับทุกคน ผู้คนเยอะมากเลย เดินมาเที่ยวกันนะครับ เดินมาซื้อของที่นครปฐมเป็นสินค้าเยอะแยะมากเลยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจยูทูบเบอร์ไทยลาวด้วยนะครับทุกคน นานๆทีจะได้มาถ่ายคลิป ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปผม